1374็ก13อรมนรับแจ้งเหตุความมั่นคงสวัสดีครับขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะมากนะคะขอบคุณมากนะคะตอนนี้ไม่มีการลักลอบค้าสัตว์ป่าในพื้นที่แล้วค่ะขอบคุณมากครับที่ช่วยเข้ามาประสานแก้ปัญหาในพื้นที่ของพวกเรายินดีครับยินดีครับยินดีค่ะยินดีค่ะกออรมนเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทในการประสานงานอำนวยการและบูรณา,าการหน่วยงานของรัฐเอกชนและภาคประชาชน เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาภัยความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อประเทศในปัจจุบันได้แก่งานเสริมสร้างความมั่นคงในสถาบันหลักของชาติเพื่อให้คนในชาติมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติความเสียสละของบรรพบุรุษมีความรักความสามคัคคีลองดองเพื่อความเข้มแข็งเป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติยึดม,มั่นในคำสอนของศาสนาให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเจริญงดพิทักษ์ เทิดทุนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์การเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่ออาชีพที่มั่นคงสังคมมีความสงบเรียบร้อยประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขการพัฒนาการในด้านการเมืองสําหรับระบอบประชาธิปไตยเริ่มจากการสร้างการตลักรู้คิดต่างแต่ไม่แตกแยกมีส่วนร่วมและแสดงออกตามแนวทางของประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ปัญหายามเสกติดทั้งนี้เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคม เพื่อลดปัญหาของอาชญากรรมเพื่อให้การใช้จ่ายเงินในการดำเนินชีวิตอยู่กับสิ่งที่จำเป็นอย่างเหมาะสมปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองเพื่อผลักดันแรงงานให้เข้าสู่ระบบที่ถูกต้องและมีสวัสดิการสิทธิประโยชน์เป็นไปตามหลักสากลการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติภัยจากระบบออนไลน์เพื่อป้องกันภัยอันตรายในยุคเทคโนโลยี การสื่อสารที่ไร้พรมแดนนำมาซึ่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างในปัจจุบันการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรักษาปกป้องอาณาเขตดินแดนให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญประชาชนอยู่ร่วมกันด้วยอาศัยสังคมพหุวัฒนธรรมและร่วมกันกับทุกภาคส่วนในการสร้างสภาพแวดล้อมให้มีความสงบเรียบร้อยเพื่อนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพย,ยกระดับคุณภาพชีวิตการสร้างความมัน่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อาหารและลังงานเพราะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและเป็นองค์ประกอบ ที่สําคัญต่อการประกอบอาชีพโดยเฉพาะในด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมจึงควรร่วมกันหูวงเห็นไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยและการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิัติเพื่อให้มีความพร้อมเพื่อเตรียมการรับมือเหตุการณ์ได้อย่างเหมาะสมเพื่อการแสดงออกถึงการมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมสังคมช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนฟื้นฟูความเสียหายเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่ออาศัยการมีส่วนร่วม ของภาคส่วนต่างๆและประชาชนในพื้นที่ในการลกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนการดำเนินชีวิตในสังคมมีความปลอดภัยมีอาชีพการงานที่มั่นคงมีระบบการศึกษาที่ดีเป็นสังคมปลอดยาเสพติดสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและประเทศชาติทั้งหมดนี้จึงขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราเเป็นที่พึง่งเป็นที่เพึ่งเป็นที่พึ่งขอชาติชาติโอ้ Qual oh,